สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพาทุกคนมาสับหน่อไม้ทำหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ที่ยายไปหามาก็คือนี่ค่ะ นี่ หน่อไม้ยายไปหามานะคะ นี่ที่ยายไปสับมานะคะ ตอนเช้า ยายก็จะเอามาปอกเปลือก แล้วก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ นี่มีแต่หน่อใหญ่ๆไหมคะทุกคน นี่ นี่ แล้วยายก็จะมาสับ สับสับทำหน่อไม้ดองค่ะ แล้วเรามาลงมือสับกันเลยนะคะ อันนี้ทำหน่อไม้ดองแบบ แบบชิ้นเล็กนะคะ ถ้าทำหน่อไม้ดองแบบชิ้นใหญ่ก็จะทำแบบนี้ ชิ้นแบบนี้ค่ะ ชิ้นใหญ่แบบนี้ เอาไว้แกง แกงกะทิค่ะ แต่วันนี้ยายจะทำแบบชิ้นเล็ก เอาไว้แกงแบบแกงปลาแกงทั่วไปค่ะ สับกันเลยจ้า สับเหมือนมะละกอเลยนะคะ ทุกคน สับเหมือนมะละกอเลย สับแบบนี้เลย ทำเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆ ไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆทุกคน ใครก็ทำได้ค่ะ สับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป เอาไป เอาไปแช่นะคะ เอาไปแช่น้ำเกลือสองคืนนะคะ ทุกคน ใส่เกลือน้อยๆนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ขยำให้เข้ากัน ขยำเกลือให้เข้ากันค่ะ หน่อไม้อ่อนๆดี แต่ว่ามีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ หั่นสับๆเหมือนมะละกอเลยค่ะ นี่จะชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่บ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไม่มีจำกัดนะคะ ไม่มีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่มีผิดมีถูกนะคะ ได้หมดนะคะ ใครชอบชิ้นใหญ่หน่อย ชอบชิ้นเล็กหน่อยก็ได้ แล้วแต่ความพอใจของคนนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือเป็นหน่อกิมซุงนะคะ ที่สวนยายนะคะ หน่อกิมซุงมีเยอะกินไม่หมด ก็เอามาทำเป็นถนอมอาหารเอาไว้กินนานๆ จะขายก็ได้ค่ะ ใส่ขวดแล้วก็เอาไปขาย แต่ว่าส่วนมากก็จะไม่มีใครซื้อกินเพราะว่า เขามีกันทุกหลังคาเรือนค่ะหน่อไม้ จะเอาไว้กินเองนะคะ แบบนี้ก็เอาไปต้มกระดูกหมูก็อร่อยนะคะ ทุกคนอ่อนๆอย่างเงี้ย ต้มกินกับน้ำพริกกะปิก็ได้ หรือว่าจะเอาไปแกง แกงเปิดก็ได้นี่ทำเป็นชิ้นแบบนี้นะไปแกงเปิดต้มให้จืดแล้วก็ไปแกงใส่ยะนาง แกงใส่น้ำยะนางนะคะ ใส่ปลาร้าใส่ หอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูด เขาเรียกว่าแกงเปิด จะใส่ยอดผักไปด้วยก็ได้ ยอดฟักทอง หรือจะใส่ฟักทองอ่อน ฟักทองแก่ก็ใส่ได้นะคะ ทุกคน ยายก็ทำให้ดูไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ยอ่อนดีมากๆเลย หน่อไม้อ่อนมากสด ตัดมาตอนเช้าก็รีบทำเลยนะคะเนี่ย ไม่ให้ข้ามคืน ถ้าหน่อไม้ข้ามคืนน่ะ จะไม่อร่อยนะคะทุกคน จำไว้นะทุกคน บางคนอาจจะยังไม่รู้ คนรุ่นใหม่อาจยังไม่รู้ หน่อไม้น่ะ ถ้าเราแบบเก็บเอาไว้ค้างคืนน่ะ หน่อไม้สดเนี่ย มันจะ แข็งนะคะ แข็ง เนื้อหน่อไม้อะแข็ง เวลาเราไปแกงไปอะไรก็ไม่อร่อย แต่ถ้าเราทำเลยเนี่ยอร่อย ได้มาเนี่ยใครจะทำอะไรก็รีบทำเลยนะคะ สมมุติว่า เราไปซื้อที่ตลาดอ่ะแน่นอนอ่ะค้างคืนแน่นอน มันก็จำเป็นนะคะ แบบนั้น เราก็จำเป็นต้องกินเพราะว่าเราไม่มีเราก็ไปซื้อเขา เขาก็ต้องเก็บมาค้างคืนเผื่อเขาจะกว่าเขาจะเอามาขายให้เราได้ อืมเราก็ต้องกินของที่แบบ ไม่ค่อยอร่อยเท่าที่ควร แต่อย่างนี้สุดยอดนะคะ อร่อยแน่นอนทำอะไรก็อร่อย นี่ นะคะทุกคน โอ้ยหน่อไม้ดูสิอ่อนดีจังเลย <coughs> แกงก็อร่อย ต้มกระดูกหมูก็อร่อย หรือว่าจะต้มกินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะ